สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือว่าสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้เปิดด้วยต้นนี้ ถ้าเปิดด้วยต้นนี้แน่นอนค่ะ มีลูกมาแบ่งแน่นะคะ ทรัพย์พูนผลหน้าเข้มหน้าดุนะคะ วันนี้มีลูกมาแบ่งให้หนึ่งต้นจ้านะคะ เดี๋ยวแจ้งวิธีการสั่งซื้อก่อนนะคะสำหรับท่านใดที่เปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel ครั้งแรกนะคะ วิธีการสั่งซื้อง่ายมากนะคะ ชอบต้นไหนจดชื่อ โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้นะคะ ส่วนค่าจัดส่งเราคิดเป็นแบบเหมาๆค่ะ หกสิบ บาทเท่านั้นได้ทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้นะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้เลยนะคะ เริ่มกันเลยนะ หนูไม่ไม่ไม่รอช้าไม่ไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะต้นแม่ต้นเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือใหญ่ขึ้นแล้วก็มีใบใหม่มาด้วยนะคะ หน่อก็สวยเหมือนกันนะ หน่อก็สวยเหมือนกันนะคะ ทรัพย์พูนผลหน้าเข้มวันนี้หนูมีลูกมาแบ่งหนูไปไวนิดนึงนะ นะคะ ไม่เรียกว่าลูกแล้วล่ะ เพราะว่าต้นนี้ต้นโตมากนะคะ ต้นที่เอามาแบ่งนะ เนี่ยค่ะ ด่างสวยนะคะ ต้นสูงเกือบไม้บรรทัดละ ไซส์นี้นะคะ ทรัพย์พูนผลเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ หนูขออนุญาตเทียบขนาดใบกับมือให้แป๊บหนึ่ง อ่ะ พิจารณาตามนี้เลยนะคะ ไซส์นี้นะคะ ทรัพย์พูนผลต้นโตสูงเกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะ หนูแบ่งให้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ทรัพย์พูนผลต้นโตนี้นะคะ หนูแบ่งให้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใครรับต้นนี้จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ไซส์นี้เอาไปลงกระถางหกหรือกระถางแปดได้แล้วนะคะ เพราะว่าต้นโตล้นกระถางมากๆแล้วนะ ใบเท่าฝ่ามือแล้วค่ะ ทรัพย์พูนผลมีแบ่งต้นเดียวนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ ต่อกันที่เก้าทับค่ะ โอ้ เก้าทับฟอร์มสวยๆ ด่างสวยๆเลยนะคะเก้าทับมีแบ่งสองกระถางค่ะ สำหรับคลิปนี้มีแบ่งสองกระถางนะเก้าทับแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซ้ายมือคือต้นที่หนึ่งนะคะเก้าทับแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบ บาท น้องอยู่ในกระถางสี่ เก้าทับเปิดหน้าเหลืองมาแล้วด้วยนะคะ ต้นที่หนึ่งนะ แบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบ นะคะ ต้นที่สองราคาเท่ากันสองร้อยห้าสิบ บาท หนูบอกตลอดนะคะ ว่าด่างแบบเนี้ยด่างโตนะคะ ที่เห็นแบบนี้คือด่างโตนะ เพราะว่าน้องมีสีเขียวติดแต่น้องด่างเยอะเท่านั้นเองนะคะ แต่มีสีเขียวติดทุกใบเลยนะคะ แบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันค่ะสำหรับเก้าทับนะคะ สวยๆทั้งคู่เลยนะคะ มีแบ่งสองกระถางเท่านั้นค่ะสำหรับเก้าทับนะคะ ชอบต้นไหนก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยพร้อมหมายเลขนะคะ ชอบต้นที่หนึ่งก็แจ้งหนูได้เลยนะคะ ว่าต้นที่หนึ่งชอบต้นที่สองแจ้งได้เลยค่ะว่าต้นที่สองนะคะสำหรับเก้าทับค่ะ ต้นนี้กันหน่อยค่ะ เห็นหน้าผ่านๆแบบนี้อาจจะเข้าใจว่าต้นนี้คือชายชนไม่ใช่นะคะ ต้นนี้มีแทนมีนามว่าเทพเทวา น้องแผลงมาจากพรหมพิมานนะคะ น้องแผลงมาจากพรหมพิมานนะ เทพเทวาต้นนี้ป้ายสวยมาก ป้ายลึกป้ายชัด ป้ายซะจนจะไม่เห็นสีเขียวอยู่แล้วนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้หนูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยบาท น้องอยู่ในกระถางสี่นะคะ พิจารณาขนาดไปได้เลยนะคะ ป้ายทุกใบป้ายจัดๆแบบนี้ค่ะ เทพเทวาไม่ใช่ชายชนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เทพเทวาแผงมาจากพรหมพิมานค่ะ หนูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะค่ะ มาดูต้นนี้กันบ้างนะคะ ณ เมืองนนท์นะคะ ณ เมืองนนท์หนูไม่แน่ใจว่าเคยเห็นด่างสวยๆกันแบบนี้กันบ้างไหม หน้าเข้มๆนะคะ ไซส์ตั้งแม่เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บนึงนะคะ ดูขนาดใบของแต่ละต้นนิดนึง อ่ะ เราปิดฝ่ามือด้วยใบบอนกันก่อนนะคะ เนี่ย อ่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ นี่ ใบเท่าฝ่ามือแล้วนะคะ น้องเล็กแค่กระถางเท่านั้นนะคะ แล้วด่างสวยทั้งสองต้นเลยนะคะ ไม่มีหลุดนะ นี่ดู หนูแบ่งให้ที่ต้นละสามร้อยเก้าสิบบาท ต้นโตแล้วนะคะ ดูจากขนาดใบได้นะคะ ดูจากขนาดใบได้เลย ต้นที่หนึ่งอ่ะ ต้นที่หนึ่งชอบแบบไหนจัดไปนะคะ ด่างสวยทุกใบนะคะ และต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองนี่มาฮาร์ปเลยแล้วหน้าเข้มๆเลยค่ะ ณ เมืองนนท์นะคะ ต้นนี้ ณ เมืองนนท์แต่หน้าเข้มสวยมาก แบ่งให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่ากัน ให้ดูขนาดใบก่อนนะคะ นี่ คือใบเท่าฝ่ามือแล้วนะ เล็กแค่กระถางเท่านั้น อย่างที่หนูบอกเอาไปลงกระถางหกกระถางแปดได้เลยค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้ ใสตั้งแม่แบ่งให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาททั้งสองกระถางเลยนะคะ ชอบต้นไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ถ้าเลือกต้นนะคะ ก็แจ้งหมายเลขให้หนูได้เลยนะเมืองนนท์ต้นที่หนึ่งนะเมืองนนท์ต้นที่สอง ราคาเท่ากันค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อกันที่มณีล้อมเพชรแผลงกันบ้างค่ะ ต้นนี้ด่างสวยมาก ด่างสวยยังไงให้ดูนะคะ ปกติแผลงก็จะด่างแค่ด่างขาวอย่างเดียวนะ แต่ต้นนี้ด่างออกสีส้มเลยนะคะ ณเมืองนนท์ เออไม่ใช่นะเมืองนนท์ มณีล้อมเพชรค่ะ ติดปากตลอดอ่ะ มณีล้อมเพชรผ่าแผงนะคะ ด่างอมส้มแบบนี้นะ ต้นนี้หนูแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาท ใครไวใครได้นะคะใครไวใครได้นะคะ จัดโปรให้กับสมาชิกเขยสุพรรณ channel นิดนึงเนาะ นะมณีล้อมเพชรจะนะอีกแล้วมณีล้อมเพชรผ่าแผงด่างส้มนะคะ ต้นที่หนึ่งและต้นนี้อ่ะจะส้มหรือจะแดงก็เลือกเอานะคะ ต้นนี้ด่างสวยมาก เป็นมณีล้อมเพชรผ่าแผงเช่นเดียวกัน ต้นนี้ด่างสวยนะคะ ให้ดูนี่ด่างทุกใบนะ อย่างต้นนี้อ่ะอย่างใบนี้ก็ด่างนะคะ แค่ไม่ออกสีเท่านั้นเองเนี่ยอ่ะถ้าเราดูใบนี้ปะด่างเกือบทุกใบนะคะมณีล้อมเพชรต้นนี้ผ่าแผงหนูให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทเทียบความสวยกันดูอ่ะชอบอันไหนก็จัดละกันเนาะมณีล้อมเพชรแผงมีสองต้นค่ะสองร้อยห้าสิบและสามร้อยห้าสิบชอบต้นไหนโทรมาแจ้งได้เลยนะคะ มาที่ศิลาหุ้มทองด่างกันนิดนึงนะคะ หนูเคยให้ดูต้นแม่ไปแล้วนะ เคยให้ดูต้นแม่ไปบ้างแล้ว เดี๋ยวขายลูกก่อนละกัน ค่อยเอาแม่มา อ่ะ ต้นนี้ หน้าชมพูแต่ด่างแดง หน้าชมพูนะคะ แต่ด่างแดงอมเหลือง ด่างแดงอมเหลืองนะคะ หนูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทนะคะ หนูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทค่ะ มีด่างแดงด่างชมพูนะคะ ในต้นเดียวกันเนี่ย แต่ใบเนี้ยออกทองเลยอะออกสีทองทองเลย แบ่งให้ที่สองร้อยบาทค่ะศิลาหุ้มทอง
แม่ออกดอกเขาด้วยไม่อยากให้สะเทือนเลย
อ่ะแม่ออกดอกแล้วด้วย อ่ะโอเคอ่ะแม่ออกดอกหนูบอกแล้วว่าชักยอดสั้นนะคะ ผ่าจากแม่นี้นะคะ ผ่าจากแม่นี้แม่ที่ให้สีหลายสีมากเนี่ยค่ะ สวยมากนะ อ่ะ พิจารณารูปไปแล้วมาพิจารณาแม่ต่อนะ แม่ออกดอกพอดี แม่ด่างยันดอกเลยอะ แม่เขาด่างยันดอกเลยอะผ่าจากแม่นี้นะคะศิลาหุ้มทองต้นเมื่อกี้นะหนูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทขออีกทีหนึ่งค่ะ นี่ แบ่งให้ที่สองร้อยบาทต้นลูกนะคะชอบต้นอ่าชอบก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะศิลาหุ้มทองด่างจ้าต้นฟอร์มโตก่อนนะคะต้นนี้มีนามว่ามณีมรกต หนูแบ่งต้นนี้ให้ แต่ต้นนี้อาจจะผิดแผกจากต้นโตไปนิดนึงคือเขาเอาอมเหลืองเนาะแทนที่จะชมพูเนี่ย
ใหม่ ใบใหม่เพราะไม่ไม่ไม่มีสามสี
อืมใช่มณีมรกตมีสามสีค่ะมีชมพูขาวเหลืองด่างนะหมายถึงด่างนะคะมีชมพูขาวเหลืองแต่ต้นนี้เหลือบชมพูแล้วก็เหลือบเหลืองด้วยใบใหม่เหลือบเหลืองแล้วนะคะมณีมรกตต้นนี้แบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทใบเผือกอันนี้ แจ้งก่อนอาจจะทิ้งใบระหว่างขนส่งขอคนรับได้เข้าใจไหมนะคะไม้ด่างมีบ้างนะคะอ่าแต่ถ้าได้รับใบใบเหลืองใบเหี่ยวใบเฉานะคะเด็ดใบเบ็ดเด็ดใบทิ้งได้เลยไม่ต้องเสียดายใบใหม่มาสวยกว่าเดิมนะคะเชื่อหนูได้เลยนะอ่ะมณีมรกตนะคะแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบต้นนี้มีทั้งชมพูมีทั้งเหลืองด้วยนะคะต้นนี้น่าเก็บนะแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะมณีมรกตค่ะขอไม้ไฮไลท์ประจำสวนนิดนึงค่ะต้นนี้มีนามว่าสาวบ้านใหม่ สาวบ้านใหม่ได้ฟอร์มสวยทยอยเอามาแบ่งให้นะคะเดี๋ยวหนูโชว์ต้นแม่ให้นะคะผ่าจากต้นแม่ในจอนะคะสำหรับสาวบ้านใหม่นะคะบอนใบไทยนะคะเอ้ยบอนใบยาวป้อมสั้นนะคะป้อมสั้นจริงๆแล้วจะกัดแดงเต็มใบเลยนะคะตามรูปเลยนะคะกัดแดงเต็มใบจริงๆแล้วอ่ะน้องจะต้องตัดกับกระดูกสีขาวแต่แดดอาจจะดีไปนิดนึงนะคะเลยแดงเกือบจะทั้งใบไปเลยนะคะสำหรับต้นแม่เนาะแต่อันนี้ยังมีกระดูกขาวให้เห็นอยู่นะคะสำหรับสาวบ้านใหม่นะอยู่ในตับสาวนะคะ หนูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นะสาวบ้านใหม่ค่ะแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม้แรประจำสวนนะคะถูกแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะสำหรับสาวบ้านใหม่ค่ะแบ่งให้ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะมาดูต้นนี้กันค่ะน้องมีนามว่าหลวงพ่อเจริญนะคะหลวงพ่อเจริญเป็นบอนพื้นน้ำตาลแดงกระดูกดำนะคะจริงๆต้นเนี้ย สีต้นแม่นะสวยกว่านี้เยอะนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราถ่ายแสงเยอะนะคะแสงเลยทะลุใบเลยดูเหมือนบอนสีไม่เข้มเลยนะคะจริงๆสีเข้มมากนะคะสำหรับต้นแม่นะบอนใบยาวนะคะป้อมสั้นนะคะพื้นน้ำตาลแดงนะคะน้ำตาลแดงเข้มแล้วก็กระดูกดำนะคะมีนามว่าหลวงพ่อเจริญค่ะวันนี้หนูมีมาแบ่งให้สามกระถางด้วยกันหนึ่งกับสองนะคะหนึ่งกับสอง นี่อันนี้กระถางที่หนึ่งแบ่งให้ที่สองร้อยบาทปกติอ่ะหนูจะแบ่งลงกระถางห้าเนาะแต่รอบเนี้ยย้ายลงห้าไม่ทันละ ต้นโตไปแล้ว <laughs> แล้วถ้าย้ายลงห้าก็กว่าจะรากติดก็คงอีกนานเนาะเอาฟอร์มสวยๆมาขายให้ตอนนี้เลยแล้วกันนะคะเทียบขนาดฝ่ามือนะคะใบใหญ่กว่าฝ่ามือหนูแล้วนะคะเนี่ยนะคะแบ่งให้ที่สองร้อยบาทหลวงพ่อเจริญค่ะสองร้อยบาทมีแบ่งสองกระถางนะคะนี่เลย สวยมากนะคะหลวงพ่อเจริญค่ะไม่ค่อยมีในตลาดนะ บอกเลยว่าไม่ค่อยมีในตลาดนะคะ และต้นนี้แบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทดูขนาดใบก่อน อืมดูขนาดใบนะคะยาวจะเท่าฝ่ามือแล้วนะคะหลวงพ่อเจริญมีแบ่งทั้งหมดสามกระถางด้วยกันหนึ่งกับสอง สองร้อยนะคะและกระถางที่สามแบ่งให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะหลวงพ่อเจริญนะคะขอลูกอ่าขอไม้หลักสิบสักสองต้นปิดท้ายนะคะต้นนี้เป็นลูกไม้ผ่านะคะใบกลม พื้นแดงเม็ดแดงนะคะเป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะเป็นลูกไม้ผ่าของที่สวนเองหนูแบ่งให้ที่ห้าสิบบาทหลักสิบกันบ้างนะคะแดงเข้มนะคะเป็นบอนใบกลมพื้นแดงน้ำตาลเข้มแล้วก็มีเม็ดแดงอีกชั้นหนึ่งเนี่ยดูจากใบนี้ก็ได้เนี่ยมีเม็ดแดงด้วยนะคะแดงแล้วก็เม็ดแดงด้วยนะคะเม็ดจมเลยนะคะแบ่งให้ที่ห้าสิบบาทเป็นลูกไม้ผ่านะคะส่วนต้นนี้เงากวนอูค่ะหลักสิบเหมือนกันใบเงาบอนเก่าถึกทนนะคะ ถึกทนของจริงเอาไปที่ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันสำหรับเงากวนอูกระถางสี่ค่ะ เขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วว่าสวยเนาะอืมอ่ะต่อกันอีกสักต้นหนึ่งนะคะสายมูเตลูค่ะตะเคียนทองตะเคียนทองกระถางห้ามี กี่ต้นสามต้นในกระถาง ตะเคียนทองนะคะสายมูนะคะมีสามต้นในกระถางนะอยู่ในกระถางห้านิ้วหนูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทนะคะ อ่ะ ปิดจบด้วยเท่านี้แล้วกันปิดจบด้วยตะเคียนทองแล้วกันนะคะสายมูห้ามพลาดเนี่ยน้องมีหัวแล้วนะคะถึงได้มีหนอนติดมาอีกต้นหนึ่งแบบนี้ อะไรอีกอ่ะ
ที่จุดไฟ
อ๋อยังไม่จบอีก อ่ะ
มาเรื่อย
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะขออีกต้นหนึ่งอ่ะตะเคียนทองมีสามต้นในกระถางนะคะมีแบ่งให้หนึ่งกระถางมีสามต้นในกระถางกระถางละสองร้อยบาทนะคะ ส่วนต้นนี้อาทิตย์อุทัยกระถางหกนะคะ มีสองต้นในกระถาง เอาไปที่สองร้อยบาทเท่ากันสำหรับอาทิตย์อุทัยค่ะ สวยมากอาทิตย์อุทัยนะอ่ะมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยนะคะ ชอบต้นไหนอย่าลืมนะคะ จดชื่อโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ฝากอย่าลืมนะคะนี้ย้ำอีกนิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ